ฟรีจักรยาน ลองสังเกตดีๆ เขาจะมีที่ให้เราตอกนะ นี่ รูตัวนี้ หาตะปูหรือสกรูไลแหลมๆ แบบนี้ ใส่ในรูตัวนี้ ตอกตามเข็มนาฬิกา เราก็ตอกแล้วเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเลย นี่ หมุนไปด้านอย่างนี้ นี่ ด้านในก็จะมีลูกปืน ยกขึ้น ลูกปืน ส่วนตัวนี้ตอกทวนเข็มนาฬิกา นี่ เขาก็จะมีเหลี่ยมอยู่ สกรูไลปากแบน ใส่ตรงนี้ ค้อนตอกตัวนี้ ค้อนตอกแล้วหมุนออก ทวนเข็มนาฬิกา